ครับ เอามาพอกันอยู่วัดหนองบัวได้พี่น้องได้นะครับ เอาพระธาตุ หนองบัวนะครับ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ผมเลยก็พามาบ่อยๆนะครับ วัดแรกนะครับของมือนี้ ครับวัดพระธาตุหนองบัว ทีม นะครับ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ครับเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันนะครับมันเปิดแล้วนะครับสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับ นะครับ ครับพอกันช่วงเช้าๆนะครับอยู่อุบลราชธานีนะครับ งานเทียนก็ยังไม่ได้พอกันนะครับ เอาบริเวณการจัดงานนะครับอันนี้ก็ถ่ายรูปนะครับทีมงาน นั่นก็จะเป็นโรงเทียน บรรยากาศใหม่ๆช่วงเช้าๆกันนะครับพระจันทร์ก็ยังอยู่บนฟ้าอยู่ <laughs> นะครับ ฝนตกแล้วเช้าใหม่ๆครับ เดินด้านในกันนะครับ อุโมงค์ <laughs> อุโมงค์ดอกไม้กล้วย ครับ เป็นอุโมงค์ดอกไม้นะครับก่อนที่เข้าไปตัวพระธาตุนะครับมื้อนี้ยังเช้าๆนะครับยังบ่ได้ เปิดนะครับเปิดเพียงเข้าไปด้านในยังบ่ได้เข้าไปในด้านองค์พระธาตุ นะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมานะครับเดินทางไกล นักสร้างภาพก็มานะพี่น้อง <laughs> นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆนะครับเด้อนะครับที่มา ให้กำลังใจหนุ่มละเอียดของบรรยากาศบริเวณวัดนะครับ อันนี้ก็บริเวณทรงเสาเอา งาใหม่ก็หล่นลงมาเหยียบถึงบริเวณ <laughs> นะครับ เป็นบรรยากาศลมลื่นนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆนะครับเด้อนะครับ สวัสดีครับ เบิ่งบรรยากาศประติมากรรมนะครับของวัดหนองบัวนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเลยก็ย่างเบิ่งรอบๆนะครับวัดหนองบัวกันนะครับ อันนี้ก็ เป็น ปั้นนะครับ รูปเทียนจำลองนะครับ อันนี้ก็ที่เป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์ อุโมงค์ดอกไม้นะครับดอกไม้แห้งนะครับ อุโมงค์ดอกไม้แห้งนะครับเป็นประดับประดาก่อนจะเข้าไปไหว้ในองค์พระธาตุนะครับ หนองบัวนะครับ เอาหนุ่มเลก็จะพาเราเลาะเบิ่งด้านนอกก่อนนะครับบรรยากาศความงามนะครับ เอาหนุ่มเลเห็นให้เบิ่งบรรยากาศรอบนอกนะครับวัดหนองบัวกันนะครับ ต้นตะโกนะครับต้นตะโกมาตกแต่งต้นคอยนะครับ อันนี้ต้นคอยวันต้นตะโกนะขออภัยหลายๆนะครับเป็นต้นตะโกนะครับ ต้นตะโกนะครับอันนี้เดี๋ยวนุ่มรอบๆเบิ่งบรรยากาศนะครับ อ่าอันนี้รอบนอกนะครับของ องค์พระธาตุ พระพระธาตุหนองบัวนะครับเดี๋ยวนุ่มเลกันอย่างให้เบิ่งรอบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์น้อยนะครับจำลอง ขององค์ใหญ่นะครับ อันนี้กับองค์น้อยนะครับเดี๋ยวนุ่มเลให้เบิ่งเปรียบเทียบกันระหว่างองค์น้อยกับองค์ใหญ่กัน นะครับบรรยากาศนะครับ ลวดลายนะครับสร้างนะครับด้วยแกะสลักด้วย ปูนนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ใหญ่ นะครับ องค์ใหญ่ของ องค์พระธาตุหนองบัวนะครับเอานุ่มเลเห็นอย่างรอบๆเบิ่งนะครับกำแพงนะครับ มันก็สิมีปั้นกำแพงและรูปเทพนมนะครับ เป็นรูปเทพนม เฮ็ดลวดลายทาสีทองอย่างงามอลามการตานะครับ หลังกับ ประดับด้วยนะครับ รูปหน้าเทพนมนะครับเอาได้ลดรูปด้านหน้านะครับ อันบรรยากาศนี่ก็เป็น ทุ่งหญ้ารอบองค์พระธาตุนะครับ หนุ่มเลให้เบิ่งกัน ทุกด้านกันนะครับ เอาวัดนี้ก็สิมีคืนซื่อลือซ่ากับเรียงการแกะสลักเทียนนะครับ ต้นเทียนจำลองนะครับแห่ขนาดใหญ่ขนาดน้อยนะครับ เราหนุ่มเลทอย่างให้เบิ่งเบิ่งกันรอบๆกันไปนะครับ อันนี้ผู้ใดต้องการเข้าไปไหว้นะครับ เอาทางยอดมณฑปนะครับพระธาตุจำลองนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเรศพาย่างไปเบิง ด้านเทียนนะครับแกะเทียนสลักเทียนนะครับ นะครับ อันนี้กฎข้อห้ามคือกรุณาห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในองค์พระธาตุนะครับ หนุ่มเลดก็บ่นั่นนะครับเดี๋ยวย่างไปรอบๆกัน นะครับ เอาต้นคอยเพนเอามาประดับกับตัดอย่างงามนะครับ นะครับ นี่มุมหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับที่นี่ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ